จุดแข็งของ Suzuki Carry เนี่ยก็คือราคารถที่จับต้องได้อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคน
ค่ะ
และอยู่ที่งบประมาณด้วยทำไมเราจะต้อง
ค่ะ
work from home
ค่ะ
ทำไมเราไม่ work from anywhere Carry สามารถทำทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ หรืออยากจะเป็นคันเดียวในโลกก็ทำได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสในความสนใจเลยทีเดียวสำหรับ Suzuki CARRY นะคะ ซึ่งเขาเอามาตกแต่งเป็นสไตล์แคมปิ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีรายละเอียด แล้วก็มีการตกแต่งที่มันพิเศษยังไงบ้าง เรามาพบกับท่านผู้บริหารของ Suzuki กันก่อนนะคะ คุณวันลบตีเลิกงามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รถคันนี้แนวคิดในการออกแบบเนี่ย มันมีแนวคิดมาจากไหนยังไงบ้างคะ
เราตามกระแสมาตลอดแล้วก็เห็นว่าในตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแรงขึ้น
ค่ะ
แรงขึ้นเนื่องจากว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยก็ทำให้ชีวิตผู้คนเนี่ยปรับเปลี่ยนไป เนื่องจากหลายๆคนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง work from home
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่หน้าจอที่บ้านทำให้เกิดคอนเซ็ปต์ที่ว่าทำไมเราจะต้อง work from home
ค่ะ
ทำไมเราไม่ work from anywhere ซึ่งคันนี้แหละฮะก็คือคันที่จะมาตอบโจทย์ว่าวันนี้เราอยู่ที่แม่ออนเราอยู่ที่เชียงใหม่ เราสามารถนั่งทำงาน เรามี Wi-Fi เรามี Facility ในรถครบคันหมด
อืม
รถอย่างเงี้ยหาได้ไหม แล้วรถอย่างเงี้ยสามารถเข้าถึงด้วยราคาที่เข้าถึงได้ไหม แต่วันนี้เนี่ยการมีรถแบบนี้มันจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์แล้วก็ตอบความรู้สึกที่เราอยากจะทำได้ทุกๆวันนะครับ
การที่จะมีรถแบบนี้ขึ้นมาสักคันเนี่ยงบประมาณ
ถ้าเราเคยไปต่างประเทศหรือท่านที่เคยรู้ราคาของรถ camper
ค่ะ
ที่เมืองนอกที่เรานำเข้ามาเนี่ยแน่นอนหลายคนจะคิดถึงว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ยากว่ารถคันนี้เป็นรถต้นแบบที่เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นไอเดียสำหรับผู้จำหน่ายและรวมถึงลูกค้าเนี่ยว่าจะเดินต่ออย่างไร แต่ถ้าท่านมีไอเดียมีแนวคิดมาดูแล้วอยากจะตัดทอนบางส่วนเพิ่มบางส่วนเนี่ยท่านสามารถเลือกได้ตามใจชอบ เราเรียกว่า tailor-made ได้ เนื่องจากจุดแข็งของ Suzuki Carry เนี่ยก็คือราคารถที่จับต้องได้คือราคา
ค่ะ
385,000 บาท รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยที่ทางผู้จำหน่ายเนี่ยก็จะต้องพูดคุยกัน เริ่มต้นที่อีก 200,000 บาทนะครับ รวมทั้งสิ้น 585,000 บาท ซึ่งนั่นสามารถ นำเข้ามาเป็นในแพ็กเกจไฟแนนซ์ด้วย
อืม
จึงทำให้รูปแบบของการผ่อนเนี่ยช่วยทำให้ทุกคนเนี่ย
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ฝันที่เป็นจริงอย่างวันนี้เนี่ยซูซูกิเองได้ทำแคมเปญก็คือผ่อนเพียงเดือนละ 7,727 บาท ทุกคนสามารถใช้งบประมาณในการที่บอกว่าจะไปจองห้องพัก แต่เปลี่ยนมาเป็นห้องทำงาน
อ่า
ที่เคลื่อนที่แล้วเลือกสถานที่ที่ท่านไปเองได้ วันนี้เราเลือกมาที่จำทารีสอร์ทแคมปิ้งที่แม่ออน ซึ่งดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยเหมาะกับการทำงานแค่ไหน สัญญาณเน็ตก็ยังมีนะครับ
ใช่
รวมถึงการพูดคุยติดต่องานทำได้ปกติเลย
Suzuki Carry เนี่ยค่ะเขามีการนำมาดัดแปลงในลักษณะต่างๆมาค่อนข้างจะมากมายแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนหน้านี้เขามีดัดแปลงเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ถ้ามองในแง่ของการดัดแปลงเนี่ยมันต้องย้อนมาว่าแครี่มีจุดแข็งเรื่องอะไร
อืม
การมีกระบะพื้นเรียบ ซึ่งเปิดได้ 3 ด้าน
สามด้าน
ซึ่งนั่นหมายความว่าสะดวกสบายในการขนส่งรวมถึงการดัดแปลง และพื้นที่ใช้สอยจะได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยจะรู้จักแครี่ที่โด่งดังมากที่สุดก็คือเรื่องของธุรกิจ food truck ดัดแปลงไปได้หลาย ๆ อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบอร์เกอร์ พิซซ่า ไอศครีม แล้วก็coffee shop เรายังทำธุรกิจในภาคธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะครับร่วมกับทางบาร์บีคิวพลาซ่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้เกิดไอเดียต่างๆ
อา
ที่ภาคธุรกิจอื่นๆเนี่ยได้เข้ามาติดต่อเรา ความรู้หรือโนว์ฮาวเกี่ยวกับเรื่องของการ แต่งตัวรถโครงรถต่างๆเนี่ยมาพื้นฐานจากรถ food truck นะครับซึ่งแน่นอนว่า ยอดขายที่เราจำหน่ายไปมากกว่า 56,000 คันที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น food truck อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีความทนทาน แล้วก็ของมีการรับประกันหลังการขาย หรือแม้กระทั่งใช้ไปสักพัก อยากจะดัดแปลงเพิ่มเติม หรือว่าปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ วันนี้มันเป็นธุรกิจที่ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ว่า ถ้าคุณอยากจะพักผ่อนในแนวแคมปิ้งวันนี้คุณยังไม่ซื้อแครี่ไม่เป็นไรนะครับ แต่แวะมาอุดหนุนที่จำพาแคมปิ้งรีสอร์ทที่แม่ออนนะครับ คุณก็มี 2 ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นนอนในห้องพัก หรือจะเลือกนอนบนรถแครี่คันนี้ ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่ง เราอาจจะขายให้กับผู้คนที่อยากจะทำรถแคมปิ้งส่วนตัว แต่ในอีกแนวหนึ่งก็คือเราอยากจะขายให้กับรีสอร์ทที่คิดอยากจะแตกลายธุรกิจ วันนี้ก็มีอีกแนวธุรกิจหนึ่งว่านอกจากไปเพิ่มตึกแล้วเรามาเพิ่มเป็นรถดีไหม
ขับไปจอดตามลานแคมปิ้งก็สามารถเป็นห้องพักส่วนตัวของเราได้เลยนะคะเรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของบรรดา camper ทั้งหลายที่ยังคิดไม่ออกว่าจะดีไซน์รถของตัวเองมาในลักษณะอย่างไหนนะคะ Suzuki เขามีคำตอบให้ค่ะแล้วก็มีที่ปรึกษาให้
นอกจากว่านึกไม่ออกว่าจะตกแต่งอย่างไรแล้วอาจจะนึกว่าจะตกแต่งที่แตกต่างจากรถคันนี้ได้ไหมและอย่างที่บอกแล้วว่ามันอยู่ที่ความต้องการของแต่ละคน
ค่ะ
และอยู่ที่งบประมาณด้วยบางท่านอยากจะได้ทีวี
ค่ะ
LED มาติดตั้งเนื่องจากจะดูหุ้น จอมันจะใหญ่ขึ้น
อา อา
บางท่านอยากจะดูงาน อยากจะทำโปรแกรม Photoshop ทำได้หมดครับโทนสีเนี่ยสามารถเลือกได้โดยลูกค้าเองนะครับ
อือฮึ
แต่ที่ทางบริษัทเลือกเนี่ยเป็นรถต้นแบบ รถต้นแบบที่เราต้องการสื่อถึงความเป็น earth เป็นสีที่ให้ความกลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด และมีความรู้สึกถึงความอบอุ่น ที่ปรึกษาการขายของเราโชว์รูม 127 แห่งทั่วประเทศเนี่ยมีไอเดียต่างๆ เหล่านี้ในอดีตเนี่ยหรือปัจจุบันเรามีข้อมูลเกี่ยวกับ ธุรกิจแฟรนไชส์
ค่ะ
ที่บริการลูกค้าถึงขนาดว่าถ้าท่านยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรเนี่ยท่านสามารถทำมาที่โชว์รูมของเราเรามีข้อมูลเกี่ยวกับว่าธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยใช้เงินตั้งต้นเท่าไหร่
ได้เลย อา อืม
ใช้เวลาการอบรมเท่าไหร่
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆทำอย่างไรแต่ dealer มีการพูดคุย แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆเอาไว้แล้วสามารถเดินเข้าไปที่โชว์รูมของเราเพื่อพูดคุย
ค่ะ
การตกแต่งก็เช่นกัน ท่านสามารถดัดแปลงได้เองหมดเลย อยากได้แนวสไตล์วินเทจหน่อย
อา
บางคนบอกว่าอยากจะได้สไตล์ loft หน่อย นะครับสามารถทำได้หมดครับ เราเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ทุกคนอยากเป็นเจ้าของ แต่ถ้ามาติดปัญหาอุปสรรคในแง่ของเงินตั้งต้น ในการออกรถรวมถึงราคาตัวรถที่มูลค่าสูงเกินไปเนี่ย เราก็ไม่สามารถเดินได้เช่นกัน Carry ที่เราจำหน่ายไปมากกว่า 56,000 คันที่ผ่านมา เกือบทั้งหมดเป็นรถที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในการตกแต่งเป็นการตอกย้ำว่า Carry สามารถทำทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ หรืออยากจะเป็นคันเดียวในโลกก็ทำได้
เรียกได้ว่า tailor-made ได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่บนรถ Suzuki Motorhome คันนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เขากางในส่วนของที่นอนออกมาให้เราก็ถือได้ว่ากว้างขวางนะคะ นอนได้2คนสบายๆเลยค่ะ เราสามารถพับตัวเบาะที่นอนตรงนี้กลับขึ้นไปตรงนี้ ก็จะมีพื้นที่ในส่วนของ บริเวณด้านนี้ค่ะ ให้เราสามารถกางเก้าอี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถนั่งทำงานที่โต๊ะทำงานตรงนี้ได้นะคะ บริเวณโต๊ะทำงานเนี่ยค่ะ ยังสามารถที่จะเปิดกระจกเขาดีไซน์มาให้สามารถเปิดกระจกได้นะ รับกับอากาศด้านนอก หรือถ้าใครไม่ชอบอากาศข้างนอกเนี่ยเขามีการติดตั้ง ตัวแอร์เคลื่อนที่เข้ามาให้เราด้วย ส่วนด้านนี้นะคะเขาดีไซน์มาเป็นหน้าต่างบานขนาดใหญ่เลย เวลาเราไปจอดนอนค้างคืนเนี่ยเราต้องการที่จะสัมผัสกับบรรยากาศด้านนอกเนี่ยเราสามารถนำมุ้งลวดเนี่ยค่ะเข้ามาติดที่หน้าต่างตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่ชอบเรื่องความยุ่งยากตรงนี้เนี่ยทีมพนักงานทีมที่ปรึกษาของ Suzuki เนี่ยเขาสามารถช่วยเราดีไซน์แล้วก็ออกแบบจัดหาวัสดุต่างๆ ตามความต้องการของเราได้ เรามาดูกันที่ภายในห้องโดยสารนะคะพวงมาลัยเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นวินเทจนิดนึง แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบลายไม้นะ เบาะนั่งเนี่ยเขาปรับให้โทนสีใหม่เป็นโทนสีน้ำตาลครีมครีมพนักพิงเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะในส่วนของผู้โดยสาร แต่ว่าของผู้ขับเนี่ยปรับได้นิดหน่อย มีที่วางแก้วน้ำไว้ให้หนึ่งแก้วนะคะสำหรับในส่วนของคนขับนะ ระบบการขับเคลื่อนเนี่ยรถคันนี้เป็นรถ เกียร์ manual ก็จะเป็นตัวเกียร์ manual เนาะ5 speed ตรงนี้ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีมาให้ตาม ลักษณะที่จำเป็นจะต้องใช้งานจริงๆนะคะ วิทยุเครื่องเสียงเนี่ยเขามีมาให้ ระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบมือหมุนนะ ก็เพียงพออยู่แล้วสำหรับการใช้งาน ช่องเก็บของเขามีมาให้ตรงนี้นะคะ2ช่อง ระบบล็อกก็เป็นล็อกแบบอัตโนมือ ดึงขึ้นกดล็อกอย่างนี้นะคะ ที่เปิดกระจกเป็นแบบมือหมุนนะคะนี่